วันนี้อยากกินอะไรไหม
คุณคะคุณเข้าไม่ได้นะคะเข้าไม่ได้นะคะคุณ
คุณโอ๊ตเงิน2 ล้านที่ติดผมไว้เนี่ยเมื่อไหร่จะคืน
คุณมั่นครับคือ ตอนนี้ผมยังไม่มีเลยครับผมขอเวลาอีกหน่อยได้ไหมครับ
ผมให้เวลาคุณมามากพอแล้วนะ ผมจะให้เวลาคุณอีก3 วัน แล้วถ้าอีก3 วันคุณยังหาให้ผมไม่ได้แล้วก็ คุณเตรียมตัวล้มละลายได้เลยคุณโอ๊ต
บอสคะ บอสคะฉันขอโทษนะคะคือฉันพยายามห้าม
นะ คุณออกไปรอข้างนอกก่อนไป
ค่ะ
นี่พี่โอ๊ตพี่กำลังล้มละลายเหรอ
แปมใจเย็นๆนะพี่จัดการได้
คนเหลือแต่ตัวแบบพี่อ่ะฉันไม่เอาด้วยหรอกนะเชิญพี่ล้มละลายไปคนเดียวเถอะเราเลิกกัน
แปม เอาดาวมาได้ไงเนี่ย
ดาวแวะมาทำธุระแถวนี้นะคะคิดถึงก็เลยแวะมาหา
พี่ก็คิดถึงดาวอยู่พอดีเลย
จริงเหรอคะ
เข้าไม่ได้นะคะคุณคะคุณเข้าไม่ได้นะคะคุณคะ ขอโทษนะคะบอสคือฉันห้ามแล้วเขาไม่ฟังอะค่ะ
คุณโอ๊ตวันนี้ deadline เงิน2 ล้านที่จะคืน
คุณมั่นครับคือ ผมยังไม่มีเลยครับ
ไม่มีใช่ไหม ไม่มีงั้นเหรอ
คุณคะใจเย็นก่อนสิคะทำไมต้องใช้ความรุนแรงด้วยอ่ะ
ไม่ใช่ความรุนแรงงั้นเหรอ มันติดเงินผม2 ล้านมาตั้งหลายเดือนแล้ว ผัดแล้วผัดอีกผัดเป็นผัดก๋วยเตี๋ยวเลย แล้วถ้าวันนี้แกหาฉันไม่ได้แล้วก็ แกเต็มตัวลงๆได้เลย
คุณคะ ใจเย็นก่อนนะคะค่อยๆคุยกันค่ะ คือฉันพอมีเงินติดตัวอยู่บ้างอ่ะเดี๋ยวฉันช่วยจ่ายก่อน100,000 บาทส่วนที่เหลือเนี่ยฉันขอเวลาอีกหน่อยนะคะฉันจะช่วยหามาคืนให้ครบเลยค่ะ
ดาว ดาวไม่ต้องช่วยพี่หรอก
พี่โอ๊ตพี่กำลังเดือดร้อนอยู่นะพี่อะไรที่ดาวช่วยได้เนี่ยดาวก็จะช่วย คุณคะอันนี้เป็นเงิน100,000 บาทค่ะ
100,000ก็ยังดี กำขี้ดีกว่ากำตด แล้วส่วนที่เหลือนี่ก็รีบๆหามาคืนแล้วกัน
พี่โอ๊ต
โอ้
เป็นไงบ้างพี่
ย โอ้ย โอ้ยโคตรจุกเลย ไอ้เมินไอ้เวร แกมีอะไรในใจกับฉันบอกวะเล่นซะจุกเลย
ไม่มีครับบอสคือผมเล่นไปตามสถานการณ์ครับบอส ผมต้องขอโทษบอสด้วยนะครับ แต่ ผมเล่นเนียนไหมครับบอสจังหวะชักปืน
ยังไม่เลิก
<laughs> บอสคะแล้วฉันล่ะคะแสดงเนียนไหมคะบอส
เออเนียนมากเลย <coughs> เนียนจนจุก
โอ้ย
พี่โอ๊ตคะนี่มันหมายความว่าไงอะ
โอ้ นี่ แกสองคนจะไปไหนก็ไปเลยไป
ครับ
พี่โอ๊ตตกลงนี่มันเรื่องอะไรกันแน่
คืออย่างนี้ดาว เมิ่นเนี่ยมันเป็นลูกน้องคนสนิทของพี่เอง คือ พี่ขอโทษด้วยนะดาวที่ พี่สร้างสถานการณ์ขึ้นมา คือ ผู้หญิงที่เข้ามาในชีวิตพี่ส่วนใหญ่น่ะ ก็หวังแค่เงินของพี่เท่านั้น พี่ก็แค่อยากลองใจว่า จะมีใครที่จริงใจกับพี่แล้วก็รักพี่จริงๆบ้าง
แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยพี่ไม่ได้คบกับดาวแค่คนเดียวใช่ไหม
พี่ขอโทษนะดาว พี่ยอมรับว่า พี่คบกับผู้หญิงอีกคนด้วย พี่ก็เลยต้องใช้วิธีนี้เพื่อลองใจ ว่าใครที่จะจริงใจกับพี่บ้าง พี่หวังว่า ดาวคงเข้าใจพี่แล้วก็ คงไม่โกรธพี่นะ
ดาวไม่โกรธหรอกค่ะ ดาวเข้าใจ ถ้าเป็นเรื่องจริงดาวคงช่วยพี่เหมือนกันแหละ ดาวคงไม่ปล่อยให้คนที่ดาวรักเผชิญปัญหาอยู่คนเดียวหรอก
ขอบคุณนะดาว ที่รักพี่แล้วก็ไม่โกรธพี่อ่ะ
แต่ต่อไปนี้พี่ต้องสัญญากับดาวนะว่าพี่จะมีแค่ดาวคนเดียวอ่ะ
พี่สัญญาจ้ะ ว่าพี่จะมีแค่ดาวคนเดียว พี่จะไม่เจ้าชู้หลายใจ พี่รู้แล้วแหละว่ามีแค่ดาวนี่แหละที่รักแล้วก็จริงใจกับพี่จริงๆ
ขอบคุณนะพี่โอ๊ต
พี่ขอบคุณดาวมากเลยนะ ที่ยอมช่วยพี่ แต่ว่าตอนเนี้ย พี่จุกมากเลย จุกจนหิวแล้วอะ เราไปกินข้าวกันดีกว่านะ
ไปค่ะ
หิวข้าวแล้ว
เจ้าชู้
ไม่เจ้าชู้แล้วตอนเนี้ยมีแค่ดาวคนเดียวแล้ว
จริงๆเหอะ
จริง
นั่นมันพี่โอ๊ตนี่ ไหนบอกล้มละลายจนหมดตัวแล้วไง ทำไมรถเบนซ์ยังอยู่ แล้วผู้หญิงคนนั้นคือใคร พี่โอ๊ต ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร แล้วไหนพี่บอกพี่ล้มละลายจนหมดตัวแล้วไง
ใครบอกเจ้านายผมหมดตัว
นี่แก
ไอ้เมิ่นมาเป็นลูกน้องคนสนิทของพี่เองแหละ พี่ให้เมิ่นมันมาช่วยเล่นละครเพื่อลองใจแปม จนพี่ได้เห็นสันดานที่แท้จริงของแปม ส่วนผู้หญิงคนนี้ คือว่าที่ภรรยาของพี่ เขาทั้งน่ารัก และแสนดี เขารักและจริงใจกับพี่ ต่างกับเธอ เพราะเธอมันก็แค่ผู้หญิงหน้าเงิน ที่หวังเกาะผู้ชายกินเพื่อหวังเพียงแค่เงินเท่านั้น พี่รัก เราไปกันเถอะ
มันเป็นอย่างนี้ไปได้ไงวะ
<laughs>
นี่ขำอะไรไอ้หนวด
ก็ขำคนหน้าเงินแถมยังหน้าโง่ไงล่ะ <laughs>
นี่ถ้ายังไม่หยุดขำอย่าไปชกเบ้าตาแตกเลย
เอาสิ คุณชกเลยคุณชกผมจูบเอาดิ เอาสิ จะรีบไปไหนอะคุณไม่ชกผมแล้วเหรอรอจูบอยู่นะ
แต่งงานกับพี่นะดาว
แต่งค่ะ